มีใครที่กำลังมองหาอัลติสสีขาวอยู่หรือเปล่าครับ ตอนนี้ผมมีแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นตัว 1.6 รุ่น G ปี 2018 นะครับ เข้าใหม่นะครับ ปรับสภาพให้แล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่สมบูรณ์นะครับ คันนี้ราคาเพียง 399,000 นะ ฟรีดาวน์ออกรถคันนี้ ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ 6,800 บาทเท่านั้น เหลี่ยมสันด้านข้างคมๆ สวยๆ นะครับ คันนี้รถจอดอยู่โซน service นะครับ ปรับสภาพแล้วนะครับ เหลือแค่ใส่เบาะหน้า เบาะหน้าเราไปหนุนนะครับ เพราะว่าเป็นรถหน่วยงานที่ปลดประจำการ ส่วนใหญ่เขานั่งเบาะหน้าคนเดียวนะครับ คันนี้มีการประวัติเช็คศูนย์นะครับ 150,000 กิโลนะครับ เดือนกุมภาที่ผ่านมา ตอนนี้รถวิ่งไปได้อยู่ที่ 154,000 นะครับ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับผม มี push start ให้แล้วนะครับ ใครสนใจคันนี้รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผม หรือว่าดูคลิปนี้ให้จบ เดี๋ยวผมพาเช็ค พารีวิวรอบคันอย่างละเอียดเหมือนเข้ามาดูรถตัวจริงที่เพชรยนต์กันเลยนะครับ สวัสดีครับ ผมบอยเพชรยนต์นะครับ วันนี้นะครับผมพามาบุกโซน service นะครับของทางบริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับ ช่างนะครับ ตอนนี้พักเที่ยงอยู่นะครับ คันนี้ผมพามารีวิวเป็นตัว Toyota Altis 1.6 รุ่น G ปี 2018 สีขาวนะครับ ซึ่งมีเข้ามาไม่บ่อย คันนี้ราคา 399,000 บาทเท่านั้นเองนะ ฟรีดาวน์ได้ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ 6,800 บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็รถคันนี้ใช้งานไปได้เพียง 150,000 กิโล กับปี 18 ก็ถือว่าวิ่งไม่เยอะนะครับ เป็นรถใช้งานปกตินะฮะแล้วก็เป็นรถหน่วยงานที่ปลดประจำการเข้ามา มีประวัติการเข้าศูนย์ service ที่ศูนย์ทุกระยะด้วยนะครับ ตอนนี้ช่างนะครับ ขวามือนะเห็นไหมครับตรงพัดลมนะครับกำลังนั่งพักอยู่นะครับ ตอนนี้ผมขออนุญาตพามาถ่ายรถคันนี้ปรับสภาพอยู่นะครับ แต่ว่ายังไม่ 100% นะครับ ผมขออนุญาตพามาถ่ายสภาพที่ว่าปรับสภาพไว้ก่อนนะครับ วันนี้เดี๋ยวเบาะด้านหน้ายังไม่ได้ใส่นะ อันนี้คือมาถ่ายให้ชมกันก่อนนะครับ แต่ว่าเรื่องทำความสะอาดแล้วก็เก็บงานรายละเอียดนะครับ ได้เก็บเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือใส่เบาะด้านหน้านะครับ มาดูกันที่ด้านหน้านะครับ กระจังหน้านะครับ เป็นแบบโครเมียมนะครับ ใสๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวไฟนะครับ ไฟหน้านะครับ เป็นไฟ multi-reflector นะครับ มาพร้อมไฟ daytime running light นะครับ หรือว่าไฟที่ส่องสว่างในเวลากลางวันให้เรียบร้อยเลยนะครับ ด้านหน้าคือสภาพโคตรสวยเลยนะ นี่ครับ ดูนะครับ ริ้วรอยที่แทบไม่มีนะครับ ไฟหน้าทั้งสองฝั่ง สภาพใสๆ เหลี่ยมสันผิวพรรณที่ฝากระโปรงนะครับ คมๆ สวยๆ แล้วก็ผิวพรรณด้านข้างสวยๆ นะครับ รอยลักยิ้มไม่มีนะครับ สังเกตที่ผงซุ้มล้อนะครับ คมๆ แบบนี้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ มาดูในส่วนของตัวล้อนะครับ ล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับ เป็นแม็กขอบ 16 นะครับผม ได้ยาง Bridgestone นะครับ ยูโคเปีย ปี 2021 นะฮะ สภาพดอกยางก็ยังลึกๆเหลือๆนะฮะ ภายในโครงสร้างซุ้มล้อนะครับ ซีลเดิมนะครับ น็อตนะครับ คมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ อันนี้เป็นสภาพเดิมมาจากโรงงานเลยนะครับ ต่อไปนะครับ ในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะครับ มาพร้อมไฟเลี้ยวปรับพับไฟฟ้าแบบอัตโนมัติได้ด้วยนะครับ เหลี่ยมสันผิวพรรณฝากระโปรงคมๆสวยๆนะฮะ มือจับประตูนะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลยนะครับ สำหรับตัวกุญแจนะครับ ก็จะได้เป็นกุญแจ keyless แบบนี้นะครับ สามารถพกกุญแจไว้ที่ตัวแล้วก็ปลดล็อกรถไว้ได้เลยนะครับ กระจกเดิมแท้โตโยต้านะครับผมเช็ครอบคันให้เรียบร้อยแล้วนะครับก่อนรีวิวนะฮะคันนี้อย่างที่บอกไปต้นคลิปนะครับรถเข้ามาใหม่นะครับปรับสภาพอยู่ อันนี้คือถอดเบาะไปหนุนนะครับ ที่ต้องถอดเฉพาะเบาะหน้าไปหนุนเนื่องจากนะครับคันนี้เป็นรถที่ใช้ในหน่วยงานนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะนั่งคนเดียวนะครับขับขี่คนเดียวนะครับเบาะที่ต้องถอดไปหนุนก็คือจะเป็นเบาะหน้านะครับ แต่เบาะส่วนหนึ่งก็มีใช้บ้างนะครับว่าใช้เล็กน้อยนะครับ เนี่ยครับประวัติการเข้าศูนย์ยังอยู่คันนี้ไมล์เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์ก่อน 154,000นะครับ การเข้าศูนย์นะครับครั้งล่าสุดเดือนกุมภาพันธ์นะครับ 150,000 โลนะครับ มีประวัติการเข้าศูนย์ชัดเจนนะครับ มี push start มาให้นะครับ อยู่ขวามือ ตัวพวงมาลัยนะครับ เป็น multifunction นะครับ มี ปรับเครื่องเสียงได้นะครับ แล้วก็ตัวพวงมาลัยนะครับ สภาพหนังนะครับ ค่อนข้างสวยเลยไม่มีลอกไม่มีร่อนนะฮะ ครับดูในส่วนของตัวชุดเครื่องเสียง เครื่องเสียงเดิม มีช่องต่อ USB AUX ตรงนี้ให้ด้วยนะครับ แอร์อนาล็อกนะครับ หมุนมือใช้งานง่ายๆทนๆ แล้วก็ถัดมานะครับ มี power outlet 12 โวลต์ 1 จุด นะที่เก็บของเกียร์อัตโนมัติ 7 สปีดนะครับ แบบ CVT สามารถตัดเข้าหาตัวบวกลบได้ คอนโซลด้านหน้าก็ตกแต่งด้วยสีครีมตัดกับสีดำ นะครับสังเกตที่แดชบอร์ดด้านบนนะครับ สีคือจะไม่มีซีดไม่มีจางครับ เพราะว่ารถคันนี้ ถือว่าดูแลดีนะครับ ไม่ได้จอดตากแดดนะครับ เบาะผู้โดยสารนะครับ สภาพตึงๆแน่นๆเช่นเดียวกันนะครับเบาะสีครีม นะครับมีการซักเบาะปรับสภาพมาให้แล้วนะครับ พร้อมใช้งาน คันนี้น่าจะเหลือแค่เอาเบาะด้านหน้ามาใส่ก็พร้อมขายได้แล้วนะครับ โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิม หัวน็อตด้านแก้มคมๆนะครับน็อตเดิมๆไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับของเครื่องมือช่างนะครับ ประตูเดิมนะครับ ส่วนตัว ประตูครับก็จะเป็นระบบไฟฟ้าเป็นออโต้ฝั่งคนขับนะครับตรงนี้เป็นวัสดุบุนุ่มมา เม็ดอาร์ตอยู่ครบนะฮะ เช็คให้ดูนะครับ เช็คเหมือนกับตอนที่เรารับรถเข้ามาว่าเราเช็ครายละเอียดจุดไหนบ้างนะครับ น็อตประตูฝั่งนี้ไม่มีรอยขาดไม่มีรอยแกะนะครับ ให้ดูทุกรายละเอียดเลยนะครับแต่ดูจุดแปะสติกเกอร์ต่างๆนะครับ ไม่มีรอยพ่นสีหรือว่าได้ทำสีนะฮะ พาเช็ครายละเอียดตัวรถนะครับ รอบคันนะครับแบบ 360 องศานะครับ เหมือนพาพี่ๆทุกคนเข้ามาดูรถตัวจริงที่เพชรยนต์นะครับเผื่อพี่ๆคนไหนที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วสนใจอัลติสสีขาวคันนี้นะครับ สามารถโอนจองออนไลน์ได้นะครับ แล้วให้ไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงบ้านก็ได้นะครับ สำหรับรายละเอียดตัวเบาะด้านหลังนะครับ สภาพสวยเลย ตึงๆแน่นๆแบบนี้เลยนะครับ ดูรายละเอียดตัวเบาะนะครับ ใหม่มากกริบเลยนะครับ เบาะปรับสภาพมาให้แล้วนะครับ มีช่องชาร์จ USB ตรงนี้ให้ 1 จุดนะครับ ไว้ชาร์จ โทรศัพท์มือถือหรือว่าพวกอุปกรณ์ gadget ได้นะครับ ดูภายในนะครับ ตรงนี้ถอดเบาะมาแล้วก็ดีอย่างนึงครับ ได้ดูรายละเอียดตัวรถนะครับนะ เดี๋ยวดูรายละเอียดตัวรถแบบ คุกแบบไอ้นี่ clean ๆเลยนะครับนี่สวยๆเลยนะครับ มาดูซอกหรือประตูตัวรถนะครับ น็อตฝั่งนี้คมๆไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับประตูได้เดิมนะครับรถไม่มีอุบัติเหตุหนักมาแน่นอนนะครับหรือว่าจมน้ำ หรือว่าการกลับไมล์กอไมล์เพราะว่ารถคันนี้มีประวัติการเข้าศูนย์นะครับสามารถเช็คที่มาที่ไปได้นะครับรถเข้าศูนย์ทุกระยะนะฮะ เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการเข้ามานะฮะสนใจติดต่อทักหาผมเพิ่มเติมได้เลยนะครับ 0831318826 เบอร์นี้ add ไลน์เพิ่มเพื่อนได้เลย นะครับมาดูด้านท้ายฝั่งนี้นะครับโลโก้ทุกตัวอักษรนะครับมาแบบครบๆไฟเบรกเป็นแบบ LED Light Guide นะครับเป็นเส้นสายลากยาวๆมาเลยนะครับแล้วก็ตัดด้วยโครเมียมนะฮะโลโก้ของทางโตโยต้า นะฮะใสๆแบบนี้เลยนะครับ มีไฟเบรกดวงที่3นะครับอยู่ด้านหลังนะฮะอยู่ตรงนี้ นะครับไฟเบรกดวงที่3แล้วก็กระจกด้านหลังมาพร้อมตัวไล่ฝ้าให้เรียบร้อยเลย ถัดมาเดี๋ยวเข้ามาดูรายละเอียดนะครับในส่วนของ ที่เก็บสัมภาระนะฮะนี่ที่เก็บสัมภาระถือว่ากว้างๆเลยเป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของอัลติสเลยนะครับกระเป๋าเดินทาง 2-3 ใบนี่คือผมว่าเก็บได้สบาย นะครับตะเข็บเม็ดอาร์ตเรียงตัวครบๆสวยๆ นะครับโครงสร้างเดิม body เดิมนะครับ เช็คให้ดูรายละเอียดตัวรถนะครับไม่มีกั๊กนะครับนี่ ดูรายละเอียดเม็ดอาร์ตตรงรางน้ำนะครับกลมๆคมๆนะครับแล้วก็ จุดน็อตที่ฝาท้ายนะครับ หัวน็อตคมๆนะครับ ไม่มีรอยขูดขีดของเครื่องมือช่างใดๆนะครับน็อตเดิมๆคมๆแบบนี้เลยนะครับรับรองคันนี้ผมว่าพี่ๆคนไหนได้ไปได้เป็นสีขาวคันนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนแล้วก็ สีขาวนะครับต้องบอกได้เลยว่าเข้ามาไม่บ่อยนะครับแล้วก็ไมล์ 150,000ถือว่าไมล์ไม่เยอะนะครับกับอัลติสปี 2018 ราคา 399,000 คันนี้ก็ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียง 6,800 บาทเท่านั้นนะฮะใครสนใจต้องรีบติดต่อทักเข้ามาได้เลยนะครับ 0831318826 นะครับวันนี้ผมมาถ่ายสภาพดิบสภาพแรกเริ่มให้ดูกันก่อนเลยนะครับดูด้านท้าย นะครับระบบเบรกก็เป็นดิสเบรก4ล้อนะครับแอร์แบ็กได้7ลูกนะครับสำหรับตัวอัลติสนะครับแล้วเรื่องระบบความปลอดภัยแล้วก็ช่วงล่างไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เนี่ยครับจุด mark สีด้านสีตรงหัวน็อตอยู่ครบ นะประตูเดิมเม็ดอาร์คเรียงตัวครบสวยงาม เช็คแบบ360องศาเลยนะครับคือเนี่ยเราเช็คเหมือนกับตอนที่ เรารับรถเข้ามานะครับว่าเราเช็ครายละเอียดจุดไหนกันบ้างนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่รถของเรานะครับ ได้มาจากการประมูลนะครับนะเป็นรถเช่าที่หมดสัญญามาพรุ่งนี้นะครับสามารถตรวจสอบที่มาที่ไปของตัวรถได้ง่ายนะครับ น็อตไม่มีแกะไม่มีขยับแล้วก็ด้านแก้มนะครับ หัวน็อตคมๆแบบนี้เลยนะครับ สภาพสวยกริบเลย ใครสนใจคันนี้นะครับไม่อยากพลาดนะครับรีบติดต่อมาได้เลยนะครับ สีขาวนะครับบอกได้เลยว่า นานๆมาทีเข้า มาจริงแต่เข้ามาไม่บ่อยนะฮะ น็อตตรงประตูฝั่งนี้คมๆไม่มีรอยแกะ เพจตัวรถอยู่สภาพครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ ดูรายละเอียดนะครับ แบบไม่กักเลย ให้ดูรายละเอียดตัวรถนะครับนี่แบบไม่กักเลยนะครับ ถัดมานะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องกันต่อเลยแล้วกันนะครับ สำหรับเครื่องยนต์ของ Altis นะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับ เครื่องยนต์อึดถึกทนแล้วก็ประหยัดน้ำมันอยู่แล้วนะครับ คันนี้เป็นเครื่อง 1.6 นะครับ เบนซินขนาด 1.6 ลิตร Dual VVTi นะครับ ขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องความอึดถึกทนแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับ ปัญหาจุกจิกไม่มีรบกวนใจแน่นอนนะ มาร์คสีตามสียูครบๆนะครับ พวกของเหลวต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราดูแลก่อนปล่อยให้นะครับ แบตเตอรี่ใช้งานได้เป็นปกตินะครับ แต่ยังไงเดี๋ยวเราเช็ครายละเอียดกันอีกทีนึงนะฮะ ดูโครงสร้างรถนะครับเมนอาร์ตอยู่ครบ มาร์คสีแต้มสีอยู่ครบ น็อตด้านในแล้วก็น็อตที่ฝากระโปรงนะครับ นี่ดูรายละเอียดนะครับ ตัวรถนะครับ ไม่มีกักเลยนะครับ ให้ดูทุกจุดนะครับ เลเบลตัวสติกเกอร์ตัวรถนะครับ อยู่ครบๆแบบนี้ไม่มีรอยละอองสีพ่นทับนะฮะ อย่างสวยๆเลย นี่คือสภาพเครื่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ สังเกตตัวปั๊มโตโยต้านะครับ อันนี้เป็นฝากระโปรงเดิม น็อตไม่มีแกะไม่มีขยับ ด้านในเช่นเดียวกันนะครับ พาดูทุกซอกทุกมุมเลยนะนี่ ดูรายละเอียดเม็ดอาร์คอยู่ครบสวยงามแบบนี้นะฮะ เบ้าโช้คฝั่งนี้นะครับ แล้วก็มาร์คสีแต้มสีอยู่ครบ ถัดมาในส่วนของตัวคานนะครับ เริ่มตั้งแต่ด้านแก้มตรงนี้ น็อตตัวคานไม่มีรอยแกะ แล้วก็ไฟหน้ายังคงเป็นไฟเดิมนะครับ เป็นไฟ part เดิมมาจากโรงงาน ไม่ได้มีการแกะเปลี่ยนใดๆ หรือว่าเปลี่ยนจากศูนย์มานะครับ เพราะว่า part เดิมโรงงาน จะเป็นของแบรนด์ไทโคยโตะนะครับ ไทโคยโตะเท่านั้นนะครับคานด้านหน้าตรงๆสวยๆนะครับ สังเกตรูกลมๆพวกนี้นะครับ ไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะครับ นะถ้ารถที่โดนชนกระแทกหนักมานะครับ พวกนี้เวลาเป่าขึ้นรูปนะครับ มันจะไม่กลมแบบนี้นะ บอกไว้ก่อนเลยนะฮะ ใครสนใจคันนี้นะครับ ติดต่อปรึกษาผมเข้ามาเพิ่มเติมได้เลยนะครับ กับตัว Toyota Corolla Altis นะครับ 1.6 รุ่น G นะครับ ปี 2018 กับราคาเพียง 399,000 นะครับ ได้สีขาวด้วยนะครับ ฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนเริ่มต้น 6,800 บาทนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ